จากาบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซี FC ของทั้งช่องเจตูพนด้วยเนาะจานะ๊ะเนาะมือนีเจตูได้เดินทางมาที่วัด่าตะแบงแล้วค่ะพี่น้องเพื่อว่าจะมาทําบุญกับทางพระอาจารย์เนาะจานะเนาะสร้างพระองค์ใหญ่เนาะคะนะ่ะเนาะพระพุทธรูปสูง13เมตรค่ะพี่น้องสูง13เมตรแต่ว่าณตอนนี้คือคนร้ายค่ะพี่น้องเลยอันนี้คือบางเลรนี่พี่น้องบางแล้ว วันนี้เดินทางมาร่วมบุญกับทางพระอาจารย์ค่ะพี่น้องค <c oughs> นเยอะมากค่ะเอา้า <c oughs> ให้บานได้เนี่ย <c oughs> ให้บานจะคลองตัวเนี่ย <c oughs> <c oughs> มึงเด้อพี่น้องเด้อว,วันนี้เรามาร่วมบุญค่ะพี่น้องมาร่วมบุญกับสร้างพระอาจารย์เอายังวะให้บั่นใดวะจีเอฟซีฝากมานะจ๊ะร่วมบุญกับพระอาจารย์ต้อมเด้อพี่น้องเด้อสร้างพระใหญ่แล้วก็สร้างปูเวทเนาะค่ะเนาะอ่าได้ยินพระอาจารย์บอกว่าเพิ่นสิสร้างปูเวทมาตั้งไว้หน้าปุตเพิ่นเนาะค่ะเนาะจ้ะ เพี่น้องเอซีท่านใดที่อยากจกะร่วมก็มาเรื่อยๆได้เนาะคะ่ะเนาะตอนนี้คือคนนลายค่ะยายเล่าน,นอนเสเดิดนัำเกตุวาสิมะคอฝ่ายผูกแขนผ่าจารย์ไปผูกแขนให้ยายพร้อมพี่น้องจากสียัง่ง่บ๊ะเวิรงงรงลาย นี่ไทยบ้านดงค่ะพี่น no ้องมาไหว้พระอาจาร์น้ำก uh ันมาด้วยกันมาเยอะด้วยนั่งล่ำบ่เนี่ยนั่งล่ำบ่เนี่ยโอ้ห้องอก็ลงคลิปแล้วมืดเหมือเศร้าเ่ยมีมัดสุกคนเลย ตนานกอไ่สวยก็สัยนี่ตะพูงงามงามอเลยแค่้งามหน่อยเถอะดิเรียเรีวค่ะเอ้พูดไดเนี่ไทเนี่อเอาค่ะพี่นองค่ะเขามาทำบุญนะสองพันบาทเห็นไหมจ่ไปแล้วค่ะถาเอฟซีมาเหตุบุญไม่เอฟซีมาเหตุบุญ เหรียญพระจาจาร์ห้บ่เนี่เปียนอาจานรไหว่างันอ้พี่น้องบิ่งแน่พระจาจาร์แจกเหรียญค่ะพี่น้องคะเอาไปใส่กรอบน้อค่ะเนาะใส่กรอบนาะค่ะบรนเลงหมดเลยตีหอยมันสีได้น้ำมู่ัาสนักขันวางสนะนิ่มไ่มนิ่มหมุนย่างเดียวเตโอสาวนิ่ม อพี่น้องเอฟซีก็จะเห็นนู่นค่ะอาจารย์นะคะอาจารย์ต้อมแลวพี่น้องแลวอาจารย์ต้อมบัตทค่าแสดงค่ะพี่น้องคนเยอะมากค่ะเอ่ซี่ะ ဟုတ်ကဲ့